สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวเราจะพาขึ้นไป เขาเจ้ารามนะครับนี่ครับก็มีเรื่องเล่านะครับว่าเมื่อก่อนนี้มีคนขึ้นไปขุดสมบัติอยู่ข้างบนครับแล้วก็ เหมือนยังไงครับโลภหรือว่าอะไรประมาณนั้นครับจากการสอบถามพระที่อยู่ที่นี่นะครับ ก็คือว่าทรุดตัวลงไปในเขาลูกนี้เลยครับ เอ่อแล้วก็บันไดขึ้น จากเคิร์มนับลงมาเมื่อกี้ก็สองร้อย เก้าสิบเอ็ดขั้นครับนี่ครับ ใช้เวลาไม่นานครับ ข้างบนก็นี่ครับตามประวัติคร่าวๆตามที่เคิร์มได้ยินมานะครับเมื่อกี้นี้ ไปครับลุยกันต่อครับ ใกล้ถึงแล้วครับ โอ้ นี่ครับเราเดินขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วครับ ข้างบนมีเจดีย์นะครับ แล้วก็มีพระประธานอยู่ครับ ไม่เหนื่อยครับฟังจากเสียงได้ครับ โอ้ สวยงามครับ ไปครับไหว้พระกันก่อนครับ นี่ครับเคลิ้มพาเที่ยวก็กราบไหว้พระเสร็จแล้วมาชมความงดงามของพระพุทธรูปองค์นี้ครับ เอ่อหลวงพ่อวัดเขาตะเขานะครับ ก็ทองคำทองหล่อนักดนตรีเป็นผู้สร้างไว้ นี่ครับโอ้สวยงามครับอยู่บนยอดเขาเลยครับ สวยงามจริงๆครับก็เป็นเจดีย์ครับ ก็เคลิ้มพาเที่ยวยังไม่รู้ประวัติความเป็นมาครับแต่ว่ามีเจดีย์สร้างอยู่ครับอยู่บนยอดเขา โอ้สวยงามครับ นี่ครับภาพมุมกว้างนะครับโอ้ อยู่บนยอดเขาเลยครับ โอ้งามจริงๆครับและนี่ก็คือบนไดที่เราเดินขึ้นมาครับแล้วดูความสูงครับ โอ้โหแล้วดูวิวครับ โอ้โหงดงามจริงครับ วิวสวยครับมือสั่นไปหน่อยครับตอนนี้ โอ้ ลมเย็นสบายครับ แล้วดูบันไดทางขึ้น ประมาณสองร้อยขั้นได้ครับ และนี่แหละครับคือความงดงามของวัด เนินหนองสโหนก็เป็นเขาเลยครับเรามีบันไดเราขึ้นมาครับนี่ครับมากับช่างต้อมครับช่างต้อมโมบายวัดอะไรนะเนิน
เนินหนองสโหน
นี่ย้ำอีกรอบครับวัดเนินหนองสโหนอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับ ก็บันไดขึ้นมาประมาณสองร้อย ขั้นได้ครับ ประมาณนั้นครับแล้วก็ข้างบนว่ามีพระพุทธรูปแล้วก็มีเจดีย์ครับแล้วก็มีวิวที่สวยงามครับ ไปครับวันนี้ เคิร์มก็สวัสดีครับ